นะครับวันนี้ก็ยินดีนะครับ ในกองทัพบกและกองทัพภาคที่2เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีเรื่องท่านพูดเยอะแยะเลยในมุมดีๆนะเพราะว่าท่านเป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านสามารถผลิต เรื่องดีๆเนี่ยออกมาให้คนน่าสนใจเนี่ย
สวัสดีครับ วันนี้สำนักงานส่งเสริมการท่องเที่ยวและกีฬากองทัพบกนำพาคณะสื่อมวลชนและอินฟลูเอนเซอร์ออกเดินทาง เส้นทางนครพนม อุบลราชธานี วันนี้เราเดินทางมาถึง จังหวัดอุบลราชธานีเข้าไปท่องเที่ยวที่เขื่อนสิรินธรเมื่อเดินทางมาถึงก็ไปเข้ารับฟังการบรรยายสรุปกันก่อน
เที่ยวและกีฬา กองทัพบกนะครับที่ได้มาเยี่ยมชม นะเขื่อนสิรินธรแห่งนี้นะครับ ตามที่น้องได้พูดไปก็คือเรามี5โรงไฟฟ้าด้วยกันตามที่พูดไปทั้งหมดนะครับ ในส่วนของการบรรยายสรุปต่างๆเนี่ย
นะครับว่าเขื่อนสิรินธรของเราเนี่ยสังกัดอยู่ในหน่วยงานไหน แล้วก็มีภารกิจดูแลรับผิดชอบอะไรบ้าง
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ไม่หยุดที่ขีดจำกัด ด้วยเทคโนโลยี Energy Management System EMS ยังอำนวยประโยชน์ทั้งการเก็บกักน้ำไว้ใช้ในด้านชลประทาน ช่วยบรรเทาอุทกภัย ป้องกันน้ำท่วม และเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ปลาน้ำจืดขนาดใหญ่ ส่งเสริมอาชีพการประมงมาอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงภารกิจหลักในการผลิตไฟฟ้า เขื่อนสิรินธรยังก้าวข้ามขีดจำกัดในการดูแลชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม ด้วยโครงการเขื่อนสิรินธรโมเดล น้อมนำศาสตร์พระราชามาเป็นแนวทาง สร้างความยั่งยืนในชุมชน
เมื่อรับฟังการบรรยายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเดินออกมาจากห้องบรรยาย มาชื่นชมแลนด์มาร์ค เป็นทางเดินชื่นชมธรรมชาติ บางท่านอาจจะเรียกว่า Natural Walkway โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตให้ความสำคัญการพัฒนาคุณภาพชีวิต ให้กับชุมชนโดยรอบด้วยการสร้างแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี ก็คือเส้นทางเดินชมธรรมชาติแห่งนี้นั่นเอง จากมุมมองบนเส้นทางเดินชมธรรมชาติ หรือ Natural Walkway เราจะมองเห็นแผงโซลาร์เซลล์พลังงานแสงอาทิตย์ของเขื่อนสิรินธรอยู่ไกลๆโรงไฟฟ้าเซลล์แสงอาทิตย์เขื่อนสิรินธรเป็นหนึ่งในโครงการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนตามแบบแผนพัฒนากำลังผลิตไฟฟ้าของประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2547 ถึงพ.ศ. 2552 เริ่มการก่อสร้างปีพ.ศ. 2550 แล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2552 โดยโรงไฟฟ้ามีเนื้อที่ประมาณ 25 ไร่ วางแผงโซลาร์เซลล์จำนวน 74,076 แผง รวมกำลังผลิตติดตั้งทั้งสิ้น 1,012 เมกะวัตต์ และนี่คือข้อมูลแบบย่อๆ พอสังเขป เดินทางชื่นชมมาถึงช่วงนี้ต้องกล่าวคำว่าโปรดติดตามตอนต่อไป สิงห์พเนจรดำเนินรายการรายงานจากสะพานเดินชมธรรมชาติเขื่อนสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี สวัสดีครับ
ไอ้เจ้าขี่มาอ้วนฟังอ้านลูกและหลานมันนั่งฟัง
เสีย ชาติชัย
แม่ท่าหนึ่งท่านานเรียกสะพานท่านด ได้ครบ100,000ผู้